ชาวราศีพิจิกทุกท่านวันนี้เราก็ขอน้อมรับ ให้ท่านเข้ามารับฟังกับช่องของเราอีกครั้งก็ต้องขอขอบคุณ ที่ท่านสละเวลาอันมีค่าเข้ามาฟังคลิปของเราในช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตา ของชาวราศีพิจิกภายในช่วงของเดือนตุลาคมที่เข้ามาถึงนี้ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกจงระมัดระวังในช่วงของเดือนตุลาคม สิ่งที่ท่านต้องระวังนั้นก็มีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องแรกที่ท่านจะต้องระวังนั้นก็ในเรื่องของ การทำมาหากินในเรื่องของการงาน บางทีบางท่านนั้นอาจจะทำงานแล้วจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นงานบางสิ่งบางอย่างทำแล้วอาจจะต้องเอามาทำอีกหรือทำแล้วก็ไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นบางทีบางท่านนั้นอาจจะใช้ลูกน้องหรืออาจจะไม่ได้ทำเองอันนี้อาจจะทำให้งานของท่านนั้นเสียหรืออาจจะล่าช้าไปก็ได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเป็นไปได้ ให้ท่านระมัดระวังและให้ท่าน ปกครองดูแลลูกน้องให้ท่านให้ดีในเรื่องของการทำงานมิฉะนั้นงานที่ออกมาจะไม่ค่อยดีในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังในช่วงนี้ในเรื่องการเงินการทองอาจจะมีการตกหล่นหรือว่าสูญหายได้ ทรัพย์สินที่มีค่าหรือว่าทรัพย์สินที่มีเงินมีทองอยู่ในช่วงนี้ท่านระวังไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาสร้อยแหวนหรือโทรศัพท์มือถือในช่วงของเดือนตุลาคมนี้อาจจะต้องมีการสูญหายได้เพราะเป็นเดือนที่ท่านต้องระวังชาวราศีพิจิกทุกท่านในเรื่องของการงานให้ท่านระวังให้ดีบางทีบางท่านนั้นไปทำงานร่วมกันหลายคนอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นกันได้ หรืออาจจะมีความคิดเห็นที่เรียกว่าไม่ตรงกันบางทีบางท่าน ท่านไปทำงานรวมกันหลายคนก็จะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นได้ บางทีบางครั้งจะมีการถกเถียงกันหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันในช่วงนี้ให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีในเรื่องของการที่เรียกว่าอยู่ใกล้กันอาทิเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังเขาไว้ อาจจะมีการขัดใจหรืออาจจะมีการพูดจา ไม่ตรงกันหรือว่ามีการกระทบกระทั่งกันจะทำให้ตัวของท่านนั้นเกิดอารมณ์ร้อนเกิดขึ้นจะทำให้มีเรื่องมีราวให้ท่านระวังไว้ให้ดีเพราะเป็นช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นจะต้องระวังอีกหลายอย่างในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านคบใครหรือจะไปรักใครก็ให้ท่านระวังเขาไว้ถ้าหากว่าท่านไปคบคนที่เรียกว่าไม่รู้จักกันมาก่อนเราเพียงแต่เห็นหน้าแต่ไม่รู้ว่าใจเขาจะคิดอย่างไรกับเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการหลอกลวงบางทีบางท่านอาจจะไปเจอคนที่พูดจาดีมาหลอกลวงเอาเงินเอาทองของเราไปก็ได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเป็นอย่างสูงในเรื่องของการคบคนในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนตุลาคมต้นต้นเดือนนี้ถ้าหากว่าท่านมีคนรักหรือว่าเพิ่งเจอเป็นรักแรกเริ่มพบอันนี้ท่านระวังให้ดีอาจจะมีการเปลี่ยนใจหรืออาจจะมีการนอกใจกันได้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้การพูดการจาอะไรอาจจะมีการจับผิดกันให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของเดือนตุลาคมซึ่งเป็นเดือนที่เปลี่ยนแปลงแต่สิ่งดีๆก็มีอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงของครึ่งเดือนไปแล้วในช่วงนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงาน การงานในช่วงของวันที่16ไปแล้วของเดือนตุลาคมนั้นในเรื่องการงานจะมีความโดดเด่นท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนั้น จะเป็นผลดีกับตัวของท่านรวมถึงในเรื่องโชคลาภอีกต่างหากท่านจะประสบกับความสำเร็จท่านจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านตั้งอกตั้งใจให้ดีนึกถึงคุณพระคุณเจ้า หรือเจ้าที่เจ้าทางอันนี้ก็จะเป็นสิ่งดีตัวของท่านจะได้โชคได้ลาภอีกต่างหากในช่วงของ กลางเดือนตุลาคมในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าไปคบกันในช่วงนั้นจะมีโอกาสดีท่านอาจจะได้อยู่เย็นเป็นสุขอาจจะได้แต่งงานกันก็เป็นไปได้ในช่วงของครึ่งเดือนตุลาคมก็ถือว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกท่านจะประกอบกิจการอะไรลงทุนอะไรก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกการทำมาหากินจะมีความสดใสสว่างไสวดวงชะตาจะเปิด ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีความลิขิตไปในทางที่ดี ท่านจะพบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้น จะมีคนคอยช่วยเหลือและมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ว่าจะทำอะไร งานไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา งานเล็กงานใหญ่ในช่วงนั้นจะเป็นผลดีทางนั้น ชาวราศีพิจิกในเรื่องของการทำมาหากินก็ไปได้รอด เรียกว่าท่านไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร ท่านจะมีความขยันผันเพียรในตัวของท่าน ท่านจะพบกับความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านยิ่งขยันเท่าไร ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านมากมาย เรียกว่าครอบครัวของท่านจะมีความสุขไม่มีความเดือดร้อน ท่านมีลูกมีเต้าก็เลี้ยงง่าย ถ้าหากว่าท่านมีลูกมีเต้าเติบใหญ่ขึ้นไปก็พึ่งพาอาศัยได้ ลูกเต้าของท่านจะเป็นคนดี เป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะได้อาศัยลูกเต้าต่อไปในช่วงของในวันข้างหน้า ในยามที่ท่านแก่ชรา ท่านจะมีคนนำพาให้ดวงชะตาของท่านดีอีกขึ้นไป ท่านจะมีความสุข ท่านจะไม่เดือดร้อนทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิด กับตัวของท่านในสิ่งที่ดีๆสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกทุกสิ่งทุกอย่างจะทำอะไรก็จะได้ผลที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจดีในช่วงของเดือนตุลาคมก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะมีโอกาสที่ได้ออกไปทำงานนอกสถานที่บ่อยครั้งบางคนนั้นอาจจะไปเช้าไปเย็นกลับ ก็มีงานของท่านนั้นจะเป็นงานที่ดีท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายอีกต่างหากการทำมาหากินนั้นบางท่านอาจจะต้องออกไปนอกบ้านบ่อยครั้งก็เพราะในเรื่องของการงานบางทีท่านก็อาจไปประชาสัมพันธ์หรือไปติดต่อในเรื่องของการงานอันนี้ท่านจะไปพบเจอกับคนอีกมากหน้าหลายตา จึงทำให้ท่านนั้นมีประสบการณ์ดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านจึงทำให้การงานของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองต่อไปท่านติดต่ออะไรก็จะเป็นผลดีท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดจาเพราะชาวราศีพิจิกจะพูดอะไรในช่วงนี้จะมีคนนิยมยกย่องเทิดทูนและให้เกียรติท่านอยู่เสมอในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็จะมีตามมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำมาหากินชาวราศีพิจิกนั้นจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไปเซ็นสัญญา ในเรื่องของการซื้อการขายก็จะเป็นผลดีจะเป็นผลสำเร็จ อีกต่างหากจะมีคนไว้เนื้อเชื่อใจ พูดอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะไปทำงานแทนเจ้านายอีกต่างหากก็ได้บางทีบางท่านนั้นท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีคนนับหน้าถือตาได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากในช่วงของเดือนตุลาคมนี้การทำมาหากินของชาวราศีพิจิกจะไม่ด้อยหรือว่าไม่น้อยหน้ากับราศีใดๆการที่เรียกว่า ในช่วงก่อนนั้นที่เคยผ่านมาก็ถือว่าไม่ดีแต่ก็กลับผิดกับในช่วงนี้ เรียกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือสิ่งที่ไม่ดีก็จะอยู่ในเดือนที่แล้วสิ่งที่เลวร้ายก็จะอยู่ในเดือนที่แล้วไม่ติดตัวเรามาก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีในช่วงต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นดวงชะตาวาสนาจะนำพาไปในสิ่งที่ดีๆท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีนิสัยชอบทำบุญสุนทานท่านเป็นคนที่เรียกว่าคบง่าย บุคลิกดีได้เป็นใหญ่เป็นโตในช่วงต่อไปท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ชาวราศีพิจิกนั้นท่านจะมีพรสวรรค์อีกหลายอย่างในเรื่องของการเป็นผู้นำชุมชนอีกท่านจะได้เป็นผู้นำที่ดีจะมีคนยกย่องและเทิดทูนท่านให้เกียรติท่านบางทีบางท่านนั้นได้เป็นผู้นำที่ดีจะมีคนสรรเสริญยกยอท่านอีกต่างหากในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิก ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกถ้าหากว่าท่านเป็นโรคประจำตัวอาทิเช่นกระดูกหรือว่าความดัน หรือว่าภูมิแพ้อะไรในช่วงนี้จะบรรเทาเบาบางท่านจะมีภูมิต้านทานเกิดขึ้น เพราะว่าดวงชะตาราศีนั้นหนุนและจะทำให้ตัวของท่านนั้น ค่อยยังชั่วหายเจ็บหายป่วยได้บางคนบางท่านนั้นอาจจะถึงกับมีสุขภาพที่เรียกว่าแข็งแรงเกิดขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องของเคราะห์หรือว่าอุบัติเหตุในช่วงนี้ก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่หากว่าท่านจะออกไปทำอะไรให้ท่านระวังอาจจะไปเจอของมีคมไปเหยียบหรือว่าไปโดนสัตว์ที่มีพิษอะไรทำร้ายอันนี้ให้ท่านระวังเอาไว้เพราะในช่วงนี้เป็นหน้าฝนอาจจะมีแมลงป่องตะขาบอาจจะไปเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอได้ท่านระวังในช่วงของเดือนตุลาคมกลางกลางเดือนนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านที่ท่านเข้ามา สดับรับฟังของเราในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง การทำนายดูดวงนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณ เพราะว่าการที่เรียกว่าเราทำนายนี้นั้นเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเราทำนายโดยส่วนรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัย ท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี นึกคิดอะไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมาดและปรารถนา ก็ขอให้ท่านอายุมั่นฝันยืนกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับ สวัสดี